สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและชมรมสภาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่
น้องไก่นี่ก็มา
ใจ
โอเค น่าจะไป
นะครับสำหรับชุดการแสดงนะครับเจ้าเชิญยิ้มถวายพระพรนะครับก็เป็นการแสดงออกนะครับในการ เชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงนะครับ
ทุกท่านนะคะในการแสดงแต่ละชุดนะคะท่านสามารถร่วมสนุกได้นะคะในการปรบมือเข้าจังหวะนะคะท่านมีความสุขนะคะอายุก็จะยืนยาวนะคะโดยเฉพาะมาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมีปลาแซ่บหลายนะคะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ผู้สูงวัยนะคะท่านก็จะได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยด้วยและช่วยให้อายุยืนด้วยนะคะ
นะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับขบวนเทียนพรรษานะครับจากวัดหายโศกนะครับซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับต้นเทียนประเภทกิ่งหินขนาดใหญ่จากอำเภอ
สองเวียน
ก็น่าจะแสดง
วารินชำราบครับ
เป็นยัง
เฉพาะรถที่ได้รับรางวัลหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นยังคือบ่ไหว เอาให้อยู่เอาให้อยู่ จำเดียวไหวเอาละ เสี่ยวแน่เสี่ยวแน่มือสาวหน่อยยังนาไหวละ
นะครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับ และที่ลำดับเป็น ขบวนนะครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระวนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
จำเดียวไหวละ
ซึ่งได้พระราชทานถ้วยรางวัลนะครับให้กับต้นเทียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ นะครับนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
รางวัลต้นเทียนนะคะเป็นรางวัลประเภทที่หินขนาดใหญ่ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะนั่นก็คือวัดหายโศกอำเภอวารินชำราบค่ะและปีนี้นะคะก็เป็นการที่ คาดหมายแล้วนะคะหลังจากที่มีการโชว์เมื่อเช้านี้นะคะเป็นต้นเทียนที่ใหญ่อลังการและก็มีองค์ประกอบครบนะคะ
นะครับก็ต้อง กราบขอบคุณนะครับไปยังคณะกรรมการนะครับที่ตัดสินนะครับต้นที
ครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
ที่ได้รับรางวัล
ปี 2565 ครับกำลังเคลื่อนนะครับผ่าน
เลื่อนเข้ามานะคะ
สายตาของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันครับเราได้ชมความอลังการของต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ของวัดหายโศกแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานของวัดหายโศกครับ
นี่คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับวัดหายโศกประเภทติดศิลป์ ก็สวัสดีนะครับ
ขอบคุณช่างเทียนนะคะที่ได้รังสรรค์เทียนพรรษาได้อย่างสวยสดงดงามและวิจิตรบรรจงนะคะกว่า2
งานใหญ่ครับ
ล้านชิ้นนะคะที่ได้นำออกมาสู่สายตาชาวโลกค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาและคุ้มรางวัลจริงๆขอพลังชาวจังหวัดอุบลราชธานีและคณะกรรมการทุกท่านปรบมือให้กับวัดหายโศกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่างทำเทียน นี่คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภท เทียนติดศิลป์ครับ
สวยงามมากเลยนะครับสำหรับต้นเทียน
ดูนะครับ
ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับวัดหายโศกเทศบาลตำบลภูไหมอำเภอวารินชำราบครับ
นี่คือรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภทติดศิลป์วัดหายโศกครับ งามบ่องามบ่
และที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับก็ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น ยอดเยี่ยมแล้วนะครับที่ได้นำขบวนต้นเทียนพรรษานั้นมาร่วมรับรางวัลในบนเวทีของเราครับสวยสดงดงามนะครับสมกับการรอคอย
อันนี้ของอำเภอกันทราลม
ของ งานปีนี้
ส่งเข้าประกวด
ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
ของจังหวัดศรีสะเกษครับ
ใช่ครับ นะคะรับรางวัลมา2 ปีซ้อนแล้วนะคะรางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดกลาง
รางวัลชนะเลิศ
ได้แก่เทคนิคนะคะที่ข้ามจังหวัดมาคว้ารางวัลนะคะ
ประเภทแกะสลัก
ตัวลายของต้นเทียนนะครับแกะได้
วัดกันทราลมครับ
และชัดเจนมากๆ
ค่ะกำลังละเอียดมากนะคะแล้วก็การหล่อหลอมเทียนนะคะสามารถหล่อหลอมเทียนให้เป็นสีเดียวกันด้วยกันได้นี่คือความฉลาดนะคะนี่คือภูมิปัญญาของช่างเทียนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นะครับและที่สำคัญนะครับก็ให้ข้อมูลนะครับไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับการ
สนุกครับ
ตัดสินนะครับขบวนต้นเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะค
ผมมา 4 คืนแล้วเนี่ย
องค์ประกอบที่สำคัญเลยนะครับก็คือบริเวณส่วนกลางของขบวนเทียนพรรษานะครับ
นี่คือเทียน
ซึ่ง ใช่ครับก็จะเป็น
เขาก็จัดได้สมกับที่รอคอย 2 ปีที่ห่างหายครับ
ต้นเทียนนะครับที่เขียนเรื่องราวเล่าเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับในตอนต่างๆนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะว่า ติดสถานการณ์โรคระบาดมัน ทำอะไรไม่ได้
แล้วก็ ดูในส่วนขององค์ประกอบต่างๆบนขบวนเทียนพรรษานะครับประกอบกับ
อันนี้เขาประกอบไฟแสงสี
ความสอดคล้องกับเรื่องราวนะครับ
เป็นเรื่องราวในพระพุทธศาสนา